ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานของเรานะ หลังจากที่พวกเราได้หยุดพักผ่อน หยุดพักผ่อนนะครับ เคลียร์งานเคลียร์การบ้านเสร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนต่อนะในเนื้อหาวิชาของเรานะครับ ซึ่งคณิตศาสตร์พื้นฐานของเราเนี่ย ล่าสุด จำได้ว่าเราก็เรียนจบในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ซึ่งครูก็ได้กำหนดให้เรียนส่งงานนะฮะส่งงานส่ง ที่ที่เราที่เราได้จดบันทึกนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนได้ส่งมาแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ส่งก็มีเวลาอยู่นะมีเวลาก็ให้รีบส่งมานะฮะ จะได้ เก็บคะแนนรวบรวมคะแนนได้นะครับ ทีนี้ในบทนี้นะในบทนี้ก็เป็นเรื่องของการวัดตำแหน่งของข้อมูล ซึ่งล่าสุดครูก็ได้ อธิบายความหมายนะครับของ อการวัดตำแหน่งของข้อมูล ให้นักเรียนได้รู้ไปแล้วนะฮะซึ่ง ก็จะมี สาม อย่างด้วยกันนะครับ มี สาม อย่างด้วยกันนะ อย่างแรกก็คือมี quartile ใช่ไหมครับ quartile แล้วก็มี decile แล้วก็มี percentile นะเราจะใช้ สาม อย่างนี้นะครับในการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะ คลิปล่าสุดนะครับจำได้ไหมครูก็ได้สอนตัวอย่างที่หนึ่งเรียนไปแล้วนะในในหน้าสามนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งอันนี้ทำให้ดูแล้วนะ ทีนี้แล้วก็ค้างค้างตัวอย่างที่สองไว้นะครับโดยแนะนำแนะแนะแนวทางให้นักเรียนไปทำนะ อ่ะวันนี้เราก็จะมาเฉลยกันนะครับ เอาละพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะ อ่าพร้อมแล้วก็เหมือนเดิมนะนักเรียนเหมือนเดิมใครมีชีตก็ เตรียมขึ้นมาใครไม่มีชีตใครจดใส่สมุดก็ เขียนได้นะครับเขียนได้เขียนตัวอย่างนะเขียนตัวอย่าง ลอกโจทย์ไปสักนิดนึงนะเราจะได้รู้ว่า เราใช้ข้อมูลอะไรนะครับ โจทย์อาจจะ บางข้อมันก็โจทย์ยาวบางข้อก็โจทย์สั้นแต่ก็คงจะไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างโจทย์ตัวอย่างที่สองเนี่ยก็จะมี สามข้อย่อยด้วยกันนะครับ เราก็ใช้ถึงสามตัวอย่างถามสามข้อย่อยนะก็ก็คงจะไม่ใช้เวลามากนักนะในการลอกโจทย์ อ้าว พร้อมแล้วนะ อ้าวเรามาเริ่มตัวอย่างที่สองนะตัวอย่างที่สอง เขาให้หาคอไทยที่หนึ่งให้หา คิว หนึ่ง ใช่ไหมครับเราจะเริ่มหา คิว หนึ่ง ก่อน อ่าครูได้เขียนไปให้แล้วนะวิธีทำนะเราก็เริ่มวิธีทำ การหา quartile decile percentile ไหนก็ตามเราจะเริ่มจากหาตำแหน่งก่อนใช่ไหมครับ อ่าเราก็จะเริ่มหา อ่าข้อหนึ่ง อ่าครูจะใช้ตัวย่อนะ <coughs> อ่าอันนี้ ใช้ตัวเต็มก่อน ตำแหน่ง ควอไทล์ที่หนึ่ง ก็คือหนึ่ง เขียนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็คูณ k บวกหนึ่ง ส่วนสี่ นะ ส่วนสี่ เอาละ ทีนี้เราก็ขออภัย เขียนผิดซะแล้ว หนึ่งคูณ n บวกหนึ่ง ส่วนสี่ ใช่ไหมครับ เอาละ n คืออะไร n คือจำนวนข้อมูลที่มีทั้งหมด ลองนับดูซิว่าโจทย์ข้อนี้ มีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัว อ่าลองนับนะ อ่านับ นับสิครับเท่าไหร่ อ่าลองนับสิเท่าไหร่ อ่าให้เวลาสักนิดหนึ่งนะ ให้เวลาสักนิดหนึ่ง เท่าไหร่ครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด เท่าไหร่ครับ อ่า สามสิบ สามสิบ ใช่ไหม เอาละ เราก็แทน n ด้วย สามสิบ ก็เป็น หนึ่ง คูณ สามสิบ บวก หนึ่ง ส่วน สี่ อ่า ทำไปพร้อมกันนะ อ่า เป็นเท่าไหร่ทีนี้ เราก็เอา เอา สามสิบ บวกหนึ่ง ก่อน นะ เอา สามสิบ ทำในวงเล็บก่อน สามสิบ บวกหนึ่ง ก็เป็น สามสิบเอ็ด ใช่ไหม สามสิบเอ็ด คูณหนึ่ง ก็ได้ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ส่วนสี่ อ่ะ ใครมีเครื่องคิดเลขกดได้ ถ้าใครไม่ ไม่มีเครื่องคิดเลขก็ตั้งหารเรานี่แหละเรียน สามสิบเอ็ด ส่วนสี่ อ่ะ สี่ เท่าไหร่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ใช่ป่ะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ก็เศษเท่าไหร่ เศษสาม เศษสาม ใช่ไหมครับ อ่า ใส่จุดเติมศูนย์ใช่ไหม สี่ เจ็ด อีก สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ก็เศษสอง สี่ ห้า ยี่สิบ ใช่ไหม อย่างนี้นะ อ่า ได้ เจ็ดจุดเจ็ดห้า เจ็ดจุดเจ็ดห้า เอาละ อ่า ทีนี้ก็จะเห็นว่าตำแหน่งเราไม่ลงตัวใช่ไหม ตำแหน่งของเราที่ได้มาเนี่ยไม่ลงตัว มันเป็น เจ็ดจุดเจ็ดห้า ใช่ไหมครับ อ่า ถ้าตำแหน่งที่เจ็ด เราก็จะไปนับไล่หาตำแหน่งที่เจ็ดเลยว่าตรงกับความสูงเท่าไหร่ ก็จะตอบได้ ใช่ไหม แต่ว่าเนื่องจากข้อนี้มันเป็น เจ็ดจุดเจ็ดห้า เนี่ย มันเป็น เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะ ก็ทำยังไง ก็ไม่ยากเรียน ไม่ยาก อ่า ไอ้ เจ็ดจุดเจ็ดห้า เนี่ย มันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่เจ็ด อ่า ตำแหน่งที่เจ็ด กับตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ กับตำแหน่งที่แปด ใช่ไหม ก็แสดงว่าเราจะ ใช้ตำแหน่งที่เจ็ดกับแปดนี่แหละนักเรียน เจ็ดจุดเจ็ดห้า มันอยู่ตรงนี้ สมมติมันอยู่ตรงนี้นะ เราก็ไปไล่หาดูว่าตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยคือเลขอะไร เรียงจากน้อยไปมากนะ อ่ะ ลองนับดูซิ อ่าตำแหน่งแรกก่อนนะ ในเนี้ยสูงน้อยสุดเท่าไหร่ครับ สูงน้อยสุดเท่าไหร่เท่าไหร่อ่าลองนับดูน่าจะเป็น เก้าสิบเจ็ดไหม อ่าตำแหน่งที่หนึ่ง เก้าสิบเจ็ด ตำแหน่งที่สองอ่าเก้าสิบเจ็ดก็มีสองที่นะก็นับตำแหน่งที่สอง ต่อไปก็น่าจะเป็นเก้าสิบแปด ตำแหน่งที่สามอยู่นี่ ตำแหน่งที่สี่อยู่นี่ ตำแหน่งที่ห้า เห็นไหม ไม่ยาก ตำแหน่งที่หก เก้าสิบแปดน่าจะไม่มีแล้วนะฮะ ต่อไปตำแหน่งที่หกก็เก้าสิบเก้าตำแหน่งที่หกอ่านี่ตำแหน่งที่หก แล้วก็ตำแหน่งที่เจ็ด อ่าแสดงว่าเราได้แล้วก็คือเก้าสิบเก้า นะเก้าสิบเก้า ตำแหน่งที่แปด ตำแหน่งที่แปดจากเก้าสิบเก้ามีหนึ่งร้อยไหม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไม่มีไม่มีหนึ่งร้อย มีหนึ่งร้อยเอ็ดไหม อ่ามีเห็นไหมฮะ หนึ่งร้อยเอ็ดก็ตรงนี้ใช่ไหม อ่าตำแหน่งที่ แปดเราก็คือตรงนี้ เอาละหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่าได้แล้ว ทีนี้ไอ้ตำแหน่งที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า มันจะตอบยังไงนักเรียน อ่ามันใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ มันใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์แต่ ครูก็จะมีวิธีที่สรุปสรุปจากการหาบัญญัติไตรยางศ์อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งถ้านักเรียนไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ครูก็จะสรุปสูตรง่ายๆให้นักเรียน คิดเอาไปใช้ได้ทุกข้อด้วยนะครับอ่าให้เราทำงี้นะ ให้เราทำงี้นะฮะ คิว หนึ่ง เนี่ย คิว หนึ่ง นะ คำตอบมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม คำตอบนี่จะอยู่ระหว่างเก้าสิบเก้า ถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยนะ ฉะนั้นตอบว่าอะไรทีนี้คำตอบให้เราเอาเก้าสิบเก้ามาครับ เอาเก้าสิบเก้ามา แล้วบวกด้วย บวกด้วย นักเรียนจากเจ็ด จากเจ็ดไปหา เจ็ดจุดเจ็ดห้า เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ มันเพิ่มขึ้นศูนย์จุดอะไร ศูนย์จุดเจ็ดห้า เราก็เขียนว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณกับ ไปดูข้อมูลนะเมื่อกี้เราดูตำแหน่งแล้วนะไปดูข้อมูลว่าจากเก้าสิบเก้าไปหาหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เรียนให้เราเอาร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยเอ็ดเนี่ยนะลบเก้าสิบเก้า ทำงี้ครับ ฉะนั้นมันก็จะได้เก้าสิบเก้าบวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไอ้หนึ่งร้อยหนึ่งลบออกเก้าสิบเก้าเหลือเท่าไหร่ เหลือสอง ถูกต้อง เหลือสอง ฉะนั้นก็เอา ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณสองครับ แล้วไปบวกกับเก้าสิบเก้า เป็นเท่าไหร่เรียน ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณสองเป็น อ่า ถูกต้อง หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม อ่า ไปบวกกับ เก้าสิบเก้า ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยจุดอะไรฮะ จุดห้า เนี่ยคือคำตอบ นะ มาจากไหน มาจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ของตำแหน่ง ของ ของตำแหน่งข้อมูลกับ ค่าของข้อมูลนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะ ไม่ยาก เอาละ ข้อหนึ่งก็เสร็จสิ้นไป นะ ต่อไปตามนี้นะครับ เอาละ ไปดูข้อสองสักนิด สักนิดนึง ข้อสอง อ่า ให้หา ดี หก หา ดีไซน์ที่หก อ่านะ ก็เช่นเดียวกันเริ่มจากตำแหน่ง D K อ่า คุณจะเขียนสูตรนะ เท่ากับ K N บวกหนึ่ง ส่วนอะไร ถ้า ดีไซน์ส่วนเป็น สิบ อ่า ส่วนเป็น สิบ ถ้าเปอร์เซ็นต์ก็ส่วนเป็นร้อยนะครับ อ่า ฉะนั้นข้อนี้เราก็จะหาตำแหน่งของ D หก ก็คือ หก คูณ n n ก็เหมือนเดิม สามสิบ แล้วก็บวกหนึ่ง ส่วน สิบ อ่า เป็นเท่าไหร่นักเรียน <coughs> เท่าไหร่ครับ สามสิบ บวกหนึ่งเป็น สามสิบเอ็ด ใช่ป่ะ สามสิบเอ็ด คูณหก อ่า ครูไม่มีเครื่องคิดเลขนะ สามสิบเอ็ด คูณหก หก หนึ่งเป็นหก หก สามสิบแปด เท่าไหร่ สิบแปด จุดอะไร จุดหก นะ สิบแปดจุดหก เอาละ อ่ะ ทีนี้จะเห็นว่าลงตัวไหมทีนี้ ไม่ลงตัว ไม่ลงตัวอีกแล้ว แต่เรารู้ว่า ตำแหน่ง สิบแปดจุดหก เนี่ย เราจะต้องใช้ตำแหน่งที่ สิบแปด กับตำแหน่งที่อะไรครับ อ่า สิบเก้า ต้องไปหาสองตำแหน่งนี้ให้ได้ อ่ะ ลองไล่ดูซิ อ่ะ ให้เวลานิดนึงนะ ไปดูตำแหน่งที่ สิบแปด ว่ามันคือเลขอะไร <coughs> ตำแหน่งที่ สิบแปด เมื่อกี้เราไล่มาถึง อ่า ตำแหน่งที่ เท่าไหร่ละ ที่แปด หนึ่งร้อยหนึ่ง ผ่านไป อ่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง มีอีกไหม ไม่มี หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสอง ก็มี อ่า ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เก้า ตำแหน่งที่เก้า หนึ่งร้อยสอง มีอีกไหม มี อ่า หนึ่งร้อยสอง ก็ตำแหน่งที่สิบ หนึ่งร้อยสอง เสร็จแล้ว หนึ่งร้อยสาม มีไหม มี อ่า หนึ่ง อ่า ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามหมดแล้ว ต่อไปหนึ่งร้อยสี่ ตำแหน่งที่สิบสอง ตำแหน่งที่สิบสองมีอีกไหม อ๋อครูข้ามหนึ่งร้อยหนึ่งไปหนึ่งร้อยหนึ่งมีอีกที่หนึ่ง อ่าย้อนกลับนิดนึงนะ อ่า หนึ่งร้อย อ่าหนึ่งร้อยหนึ่ง อ่า ตำแหน่งที่แปดเราหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยมันมีอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ ฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เก้า อ่า ตำแหน่งที่เก้า ต่อไปตำแหน่งที่สิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยสอง อ่าตำแหน่งที่สิบ อ่าตำแหน่งที่สิบเอ็ด อ่าตำแหน่งที่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสอง มีหนึ่งร้อยสองอีกไหมไม่มีแล้วนะหนึ่งร้อยสองไม่มีแล้ว ต่อไปหนึ่งร้อยสามก็จะเป็นตำแหน่งที่สิบสอง หนึ่งร้อยสามก็จะเป็นตำแหน่งที่สิบสองตรงนี้ หนึ่งร้อยสาม มีหนึ่งร้อยสามอีกไหม ไม่มี อ่าต่อไปตำแหน่งที่สิบสาม อ่าก็หนึ่งร้อยสี่ ตำแหน่งสิบสาม ตำแหน่งที่สิบสี่อยู่นี่ หนึ่งร้อยสี่มีอีกไหม หนึ่งร้อยสี่ไม่มีนะ อ่าต่อไปหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าไม่มีเนาะ หนึ่งร้อยห้าไม่มี หนึ่งร้อยหก มีไหม หนึ่งร้อยหกอ่ามี ตำแหน่งที่สิบห้าใช่ไหมครับ อ่าตำแหน่งที่สิบห้า อ่าต่อไปหนึ่งร้อยหก น่าจะหมดแล้ว หนึ่งร้อยหกหมดแล้วนะ อ่าต่อไปหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดมีปะ ไม่มีแล้ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดมีนะ อ่าตำแหน่งที่สิบห้าได้แล้วต่อไปตำแหน่งที่สิบหก สิบหกอยู่นี่ อ่าสิบหกอยู่นี่ หนึ่งร้อยแปดมีอีกไหม อ่าไม่มีนะ ต่อไป หนึ่งร้อยเก้า ร้อยเก้ามีปะ ไม่มี ร้อยสิบ อ่าร้อยสิบ ตำแหน่งที่สิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ดอยู่นี่ ตำแหน่งสิบแปด อ่าได้แล้ว ก็คือหนึ่งร้อยสิบ มีอีกไหมหนึ่งร้อยสิบ ไม่มีใช่ไหมครับ อ่าต่อไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มีไหมไม่มี อ่า ก็จะมี หนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง ฉะนั้นตำแหน่งที่สิบเก้าก็คือหนึ่งร้อยสิบสอง อ่า หนึ่งร้อยสิบสอง อ่าโอเค ได้ครบแล้วนะ เรียงถูกนะ <coughs> เอาละ ทีนี้เราก็หาได้แล้ว ก็จะได้ว่า ดี หก ดี หก เท่ากับอะไร ให้เราเอาค่าตัวนี้มาเรียน ก็คือหนึ่งร้อยสิบ บวกด้วย อ่าตำแหน่งที่เราต้องการคือ สิบแปดจุดหก นะ จากตรงนี้มาตรงนี้นะ มันเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหก คูณด้วยให้เราเอาค่าของข้อมูลนะฮะสองตัวเนี้ยมาลบกัน หนึ่งร้อยสิบสอง ลบด้วย หนึ่งร้อยสิบ เป็นแบบนี้เนี่ย ก็คือได้ หนึ่งร้อยสิบ บวกด้วย ศูนย์จุดหก คูณกับ หนึ่งร้อยสิบสอง ลบออก หนึ่งร้อยสิบ เหลือ สอง ใช่ไหม เหลือ สอง อ่า คูณกับ ศูนย์จุดหก นะ ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ บวกด้วย ศูนย์จุดหก คูณ สอง เป็น หนึ่ง จุดอะไร หนึ่งจุดสอง อ่า บวกกันเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง ตอบเรียบร้อย เห็นไหม เป็นแบบนี้ <coughs> เอาละ ก็ได้เดไซน์ที่หกแล้วนะ อ่า หรืออีกข้อหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไทที่ แปดสิบห้า อ่า ครูใช้พื้นที่ตรงนี้นะ อ่ะ ย่อเล็กนิดนึงนะ อ่า ก็หา อ่า พี แปดสิบห้า ก็จะเริ่มจาก อะไรครับ ตำแหน่ง พี แปดสิบห้า ก็ได้อะไร แปดสิบห้า คูณ n บวกหนึ่ง ก็คือ สามสิบ บวก หนึ่ง ส่วน ร้อย อ่ะ เปอร์เซ็นต์ส่วนเป็นร้อยนะ ส่วนเป็นร้อย ก็ได้เป็นอะไร อ่า ลองช่วยคิดหน่อยสิ อ่า เป็น แปดสิบห้า คูณ สามสิบเอ็ด ใช่ป่ะ อ่า คูณกันเลยนะครับ สาม ห้า สิบห้า โทษ หนึ่ง สาม แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เป็น ห้า เป็น สาม เป็น หก เป็นเท่าไหร่ เป็น สอง อ่า ได้ ยี่สิบหกจุดสามห้า ใช่ไหม อ่านะ ได้ ยี่สิบหกจุดสามห้า อ่า ยี่สิบหกจุดสามห้า ก็เช่นเดียวกันเรียน มัน มันไม่ลงตัว ฉะนั้นเราก็ต้องไปหาตำแหน่งที่ ยี่สิบหก กับตำแหน่งที่ ยี่สิบเจ็ด อืม นะ เป็นงี้ ทีนี้สมมุติว่า สมมติว่าข้อเนี้ย พี แปดสิบห้า เนี่ย เราไม่ได้เรียงข้อมูลมาเลย สมมตินะ ไอ้ครูครูลบออกตรงเนี้ยหมดเลย นะ สมมุติว่าโจทย์ให้หาอย่างเงี้ย ให้หาตำแหน่งที่ อ่า ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด เงี้ย นะ ไอ้ ยี่สิบหกจุดสามห้า อยู่ประมาณนี้ อยู่ตรงกลาง ทีนี้เราจะไปหาตำแหน่งที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย แต่ว่าข้อมูลเราเป็นแบบนี้เรายังไม่ได้เรียงข้อมูลนะฮะ แทนที่เราจะเริ่มจากตำแหน่งที่หนึ่งก่อนเนี่ย กว่าจะเรา กว่าเราจะไล่ไปหาตำแหน่งยี่สิบหกเป็นไงฮะ เสียเวลาใช่ไหม เสียเวลามาก เราก็ไปไล่จากท้ายนักเรียน ไปดูตำแหน่งสุดท้ายก่อน แทนที่เราจะดูน้อยสุด เราก็ไปดูมากสุด นะ อ่ะ ในเนี้ยความสูงมากสุดเท่าไหร่ ความสูงมากสุดเท่าไหร่ฮะ ร้อยเท่าไหร่ ร้อย อ่า มีใครเกิน ร้อยยี่สิบสามไหม เห็นมองเห็น ร้อยยี่สิบสาม มีเกินกว่านี้ไหม ร้อยยี่สิบสาม มีปะ ไม่มีนะ อ่า ฉะนั้น ร้อยยี่สิบสาม เนี่ย เป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบสาม เนี่ย เป็นตำแหน่งที่ สามสิบ อ่า เราก็เขียน สามสิบ อ่า ทีนี้ก็นับถอยหลังเรียน ร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสอง ไม่มี ร้อยยี่สิบสอง ไม่มี ร้อยยี่สิบเอ็ด มีไหม ร้อยยี่สิบเอ็ด เหมือนจะไม่มี ร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่มี ร้อยยี่สิบ อ่า เจอ ร้อยยี่สิบ แล้ว อันนี้ก็ตำแหน่งที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ร้อยยี่สิบ มีอีกไหม ร้อยยี่สิบ ก็ไม่มีนะ ร้อยสิบเก้า มีไหม ร้อยสิบเก้า ก็ไม่มีนะฮะ อ่า ร้อยสิบเก้า ไม่มี หนึ่งหนึ่งเก้า เนี่ยไม่มี ร้อยสิบแปด มีไหม มี อ่า เจอแล้ว ร้อยสิบแปด เนี่ยก็คือตำแหน่งที่ ยี่สิบแปด อ่า เราต้องการตำแหน่งที่ ยี่สิบหก ใช่ไหม อ่า ร้อยสิบแปด เสร็จแล้วก็ ร้อยสิบเจ็ด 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 อ่า เจอ ร้อยสิบเจ็ด ตรงนี้ตำแหน่งที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วมีสองที่ด้วย ตำแหน่งที่ ยี่สิบหก ตรงนี้ เราก็ได้ตำแหน่งที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็คือ ร้อยสิบเจ็ด เห็นไหม ก็จะประหยัดเวลาในการหาข้อมูลเรียน อ่า ร้อยสิบเจ็ด มีอีกไหม มีอีกด้วยนะ ตรงเนี้ย เห็นไหม อ่า ตำแหน่งที่ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบห้า ใช่ป่ะ เราต้องการตำแหน่งที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด อ๋อ อ่า ยี่สิบหก เราได้ไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด คือตรงไหนนะ ยี่สิบเจ็ด อ่า ก็คือ ร้อยสิบเจ็ด ตรงนี้นะ อ่า ร้อยสิบเจ็ด อ่า โอเค เอาละ ต่อไปพอเราได้ข้อมูลมาแล้ว นะได้ข้อมูลมาแล้ว ถ้าเราไปเจอข้อมูลที่มันซ้ำกันแบบนี้นักเรียน คือตำแหน่งตำแหน่งที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันได้ข้อมูลเดียวกัน ฉะนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นี่แหละนะครับ แต่ถ้าเราจะทำวิธีแบบที่เราเคยทำมาอย่างนี้ได้ไหมอ่าได้นะฮะอ่าลองดูนะ P แปดสิบห้า ให้เราเอาอะไรมาก่อนอ่าเอา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มาก่อน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บวกด้วย จาก ยี่สิบหก ไป ยี่สิบหกจุดสามห้า มันเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามห้า คูณด้วย เอาข้อมูลสองตัวนี้มาลบกันเนี่ยซึ่งก็จะได้อะไรเลย ลบกันได้อะไร มันเท่ากันใช่ไหมลบกันได้ศูนย์พอดีใช่ไหมครับอ่าตรงนี้ก็เป็นศูนย์หมดเลยใช่ไหม อ่าฉะนั้นมันก็จะเหลือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดซึ่งเป็นคำตอบ นะอ่าก็ได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้เห็นไหม อ่ายังไงก็ เนี่ยนะครับตัวอย่างที่สองเนี่ยก็จะ แสดงให้เราเห็นว่า อ่าข้อนี้เห็นไหมฮะตัวอย่างที่สองต่างจากตัวอย่างที่หนึ่งตรงไหนตรงที่ว่าอย่างแรกคือข้อมูลไม่ได้เรียง ซึ่งข้อมูลในตัวอย่างที่หนึ่งก็ไม่ได้เรียงเช่นเดียวกันแต่ว่าข้อมูลมันน้อยแต่ตัวอย่างที่สองเนี่ยข้อมูลมันค่อนข้างเยอะขึ้น สองก็คือ ค่าของตำแหน่งเห็นไหมฮะค่าของตำแหน่งเนี่ย มันไม่ลงตัวเรียนมันไม่ลงตัว นะเราจะทำยังไงตัวอย่างที่สองเนี่ยก็จะสอนเราว่า ให้เราใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์แต่ครูสรุปจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์มาแบบสั้นๆง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับโดยและที่ใช้ได้ทุกข้อนะ ก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับก็คือหาตำแหน่ง ที่ข้อมูลมันอยู่แล้วก็มา คูณบวกด้วยอะไรฮะ เศษของตำแหน่งใช่ไหมครับมันเพิ่มขึ้นจุด ศูนย์จุดห้า เราก็เอา ศูนย์จุดห้า มาแล้วก็คูณด้วยกับ คูณกับค่าของข้อมูลที่เปลี่ยนไปก็คือเอามาลบกัน แล้วก็มาบวกกับ ตำแหน่งก่อนหน้าก็จะได้คำตอบมาใช่ไหมครับ เอาละคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะเรียนเป็นคลิปสั้นๆแต่ก็ ให้เราไป ทำดูนะลองปิดจอไปก่อนแล้วก็ลองไปทำดูก่อนแล้วค่อยมาเฉลย แล้วค่อยมาดูเฉลยนะครับว่า เราได้คำตอบเท่ากันไหมนะครับ แล้วก็ลองฝึกทำบ่อยๆนะ เอาละ ก็เอาไว้ แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะฮะก็จะมีตัวอย่าง ในกรณีต่อไปนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ